สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เจอกันอีกหนึ่งคลิป เจอกันอีกหนึ่งวัน วันมหาสงกรานต์ วันที่ 14 เมษา 2568 อ่ะ เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนะครับเนาะ มหาสงกรานต์ บ้านพ่อใหญ่กานต์กะมื้อนี้มีหมอลำ เรียนเชิญนะครับเด้อ มีหมอลำเนาะครับเนาะ ในส่วนของบ้านกิจกรรม ในส่วนของไอ้วันสงกรานต์ บ้านแถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์กะ มื้อนี้ก็จะเป็นการสรงน้ำปู่ท่าน แล้วก็สรงน้ำ <coughs> พระครูนะครับ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า สามเณรทุกรูป รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ รวมไปถึงผู้สูงอายุเนาะครับเนาะ ผู้สูงอายุ ผู้ที่เฮาเคารพนับถือในหมู่บ้าน ก็จะเอามานั่งเรียงกัน แล้วก็ดำหัว รดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่นะ ขอขมาลาโทษใน 1 ปีที่เคยได้ล่วงเกิน หรือว่าได้ว่ากล่าวให้กันโดยบ่ตั้งใจก็ดี หรือว่าบ่ตั้งใจก็ดี ก็มื้อนี้ก็มาสรงน้ำเนาะครับเนาะ ลูกหลานก็กลับมาจากกรุงเทพฯ กรุงไทย จากหลายๆ จังหวัด กลับมาตุ้มมาโฮม ถือว่าเป็นวันครอบครัวอีกหนึ่งมื้อพี่น้อง ประเพณีอันดีงามของไทย ก็สนับสนุนกันไปเรื่อยๆ นะครับนะ ในส่วนของกิจกรรมในหมู่บ้านก็พยายามอย่าไปป๋า อย่าไปถิ่ม อย่าไปขว้าง บ่ว่าจะเป็นผู้นำหรือว่าผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะ ซอยกันคนละไม้ละมือ ซอยกันคนละไม้ละมือเนาะครับเนาะ ซอยกันมาตุ้มมาโฮมกัน ให้มีประเพณีอันดีงามนี่ สืบไว้สู่ปีสู่ปีแฮ่งดีนะครับเนาะ สืบไว้ให้กับลูกกับหลาน ลูกหลานก็จะได้สืบเนื่องต่อไป อีกจักหน่อยถ้าเฮาบ่สืบเนื่อง ผู้เฒ่าผู้แก่ถ้าเฮาบ่สืบเนื่องไว้นี่ ลูกหลานมันบ่ฮู้เด้ ลูกหลานบ่ฮู้ อีกจักหน่อยก็สูญหายมลายน้ำไป มันจะบ่ม่วนเด้ สมัยต่อๆ มานี่นะครับเนาะ ทำบุญก็ทำบุญไผทำบุญมันก็จบละ จั่งซั้นนะครับเนาะ แต่ว่าแถวชนบทบ้านเฮานี่ แถวต่างจังหวัดนี่ก็ยังว่าถือประเพณีอันดีงามที่หาดูได้ยากอยู่ บางหม่องบางบ่อนนี่หาดูได้ยากอีหลีเด้ เนาะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นการละเล่น หรือว่าการจัดกิจกรรมต่างๆ นี่ล่ะเนาะครับเนาะ <coughs> เอามาเข้าเรื่องพี่น้อง คลิปล่าสุดซึ่งเป็นข่าวฮอตข่าวร้อน ในส่วนของตอนนี้ ท่านดอกเตอร์นิรมลพี่น้อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เสียงแข็งออกมาปกป้องชาวนา กับสืบเนื่องจากว่าโครงการต่างๆ ไปติดกับผู้เป็นใหญ่อีกกระทรวงหนึ่งหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งจั่งซี้น่ะนะ ซึ่งบ่สามารถอนุมัติให้กับชาวนาได้ มันติดปัญหาอีหยังนั่นนะ ก็เลยด่ากราดนักการเมืองพี่น้อง ตอนที่วันกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เพิ่นไปปราศรัยหรือว่าเพิ่นได้ขึ้นเวทีนะครับเนาะ ไร่ละพันปี 68/69 เอามาฟังกันรอบนี้นะครับเนาะว่าไร่ละพันปี 68/69 <coughs> ในส่วนของตัวนี้จะเป็นจั่งใด เข้าเรื่องกันเลยพี่น้อง สืบเนื่องจากไอ้ท่านนฤมล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านได้ขึ้นเวทีในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพิ่นได้เว้าถึงประชาชนที่เข้ารับฟังการปราศรัยหรือว่าการขึ้นเวทีในครั้งนี้ที่เพิ่นได้กล่าวบนเวทีว่า นักการเมืองบางท่านบางคนนี่ บอกว่าออกมาปกป้องตอนหาเสียงว่าจะทำให้ผลประโยชน์ของเกษตรกรชาวนาดีที่สุด แต่ว่าพอได้เข้าไปเป็นใหญ่แล้ว ปรากฏว่า เอานายทุนมาก่อน เอาพวกฝรั่งมังค่ามาก่อน หรือว่าเอาต่างประเทศมาก่อน ย้านประเทศไทยได้รับผลกระทบ แล้วก็บ่เอาเกษตรกรชาวนาเฮาเลย อย่างเช่นราคาข้าวนี่ เห็นบ่ ข้าวนาปังน่ะ เนี่ย มันเป็นจั่งซั้นพี่น้อง ข้าวนาปังเฮาได้รับผลกระทบ ปีนี้ถือว่ารุนแรงเด้ ตกต่ำมากๆ เลย พ่อใหญ่กานต์คนหนึ่งอะที่ขอคัดค้านแล้วก็ขอต่อต้าน ขอให้ตัวนี้เนาะครับเนาะ เพราะว่าเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวนาอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ที่พ่อใหญ่กานต์ได้พยายามส่งกระบอกเสียงไปยังผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆ ไปรับชมก่อนครับ รับชมแฟ้มภาพแฟ้มข่าวซะก่อนเนาะ
เพราะงั้นพี่น้องคะ จำไว้เลยนะคะ นักการเมืองที่มาหาเสียงกับท่านเวลาจะเลือกตั้ง และพูดกับท่านว่าประชาชนต้องมาก่อน เกษตรกรต้องมาก่อน แล้วพอเข้าไปมีตำแหน่ง มีอำนาจ ปรากฏว่าต่างชาติมาก่อน นายทุนมาก่อน คราวหลังอย่าเลือกมันค่ะ จำหน้ามันเอาไว้ จดชื่อมันเอาไว้ และอย่าเลือกมัน แต่พวกเรากระทรวงเกษตรจะดูแลพี่น้องเกษตรกรอย่างดีที่สุด เราจะต่อสู้อย่างถึงที่สุดเพื่อดูแลผลประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกร ตัวอาจารย์เองในฐานะหัวหน้าพรรคกล้าธรรม พรรคของเรา สส ของเราก็จะดูแลพี่น้องเกษตรกรให้ดีที่สุด เราจะไม่ยอมให้พี่น้องเกษตรกรเสียเปรียบให้กับชาติใดๆ และให้กับอุตสาหกรรมใดๆ พอกันทีกับการเอาเกษตรกรไปแลกกับอุตสาหกรรมอื่นๆ
นั่นแหละครับ คือภาพจริงเสียงจริงจากแฟ้มภาพแฟ้มข่าว ดร.นฤมลนะครับนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งเบิ่งอารมณ์เบิ่งการเว้าแล้วเพิ่นบ่น่าจะพอใจในส่วนของผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านบางคนนั่นล่ะเนาะครับเนาะ ที่เป็นรัฐมนตรีแน่ หรือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใน <coughs> รัฐบาลชุดนี้นั่นล่ะ เหมือนกับว่าไปขัดขวาง หรือว่าเหมือนกับว่าไป บ่เห็นชอบในส่วนที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี่ นำโดยดร.นฤมลนี่ล่ะ นำเสนอเข้าไปในการช่วยเหลือเกษตรกรชาวนา แต่ว่าเหมือนโดนขัดขวางหรือว่าเหมือนว่าบ่เห็นนำจั่งซี้น่ะนะ แต่ว่าสมัยท่านนฤมลเข้ามาเป็นนี่ ไร่ละ 1000 เด้อพี่น้องเด้อ ไร่ละ 1000 ตกเหลือจาก 20 ไร่เหลือ 10 ไร่เด้ ลองคิดเบิ่งดีๆ นะครับเนาะ ถ้าหากว่าดร.นฤมลนี่ทำได้แบบคือเก่า ไร่ละ 1000 ปี 68/69 ให้ได้ไร่ละ 1000 บ่เกิน 20 ไร่นี่ คนละ 20,000 จั่งซี้นี่ มันก็ยังจะดีกว่าเด้ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็กระบอกเสียงเกษตรกรชาวนา พ่อใหญ่กานต์คนหนึ่งเนาะครับเนาะ ได้รับคำร้องเรียนหรือว่าคอมเมนต์ต่างๆ นานามานี่ ให้ความเห็นตรงกันก็คือ เสียงส่วนใหญ่ขอไร่ละ 1000 บ่เกิน 20 ไร่แบบคือเก่า ปี 68/69 ที่สิมานี่ <coughs> บ่ต้องมีปัญหา บ่ต้องมีเงื่อนไขหยังหลาย เพราะที่ผ่านมา 5-6 ปีย้อนหลังนี่ บ่เคยมีเงื่อนไข บ่เคยมีอิหยังหลายเลยเนาะครับเนาะ อันนี้เผาฟางก็จะโดนตัดสิทธิ์ <coughs> แม่นบ่ ทำบ่ให้ความร่วมมือกับกระทรวงเกษตรหรือว่ารัฐบาลขอร้องมา ก็จะโดนตัดสิทธิ์ไร่ละ 1000 บ่ให้ได้เข้าร่วมโครงการ หรือว่าโครงการของรัฐบาลทุกโครงการจะบ่ได้รับความช่วยเหลือว่าซั่น อันนี้หมายถึงว่าไร่ละ 1000 เนาะครับเนาะ ไร่ละ 1000 ปี 68/69 ที่เกษตรกรคาดหวังไว้ก็คือขอก่อนที่จะลงมือทำนาแม่นบ่ แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์เบิ่งทรงแล้วมันยากคัก เงินบ่มี เงินในคลังมันเหลือน้อย มีอยู่แต่มันเหลือน้อยนะครับเนาะ แล้วเห็นข่าวออกมาว่า เงินไร่ละ 1000 ในส่วนของข้าวนาปัง จะซ่อยปีสุดท้าย มีปีเดียวแล้วก็ขอให้ซ่อยเป็นปีสุดท้ายว่าซั่น โอ้ คือจะบ่มีมาตรการอิหยังออกมาซ่อยเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังอีกว่าซั่น โตนี้นะพี่น้องเนาะ ตอนนี้นี่ไร่ละ 1000 10 ไร่ บ่เกิน 10 ไร่ของในส่วนของข้าวนาปังนี่ เพิ่นอนุมัติออกมาแล้วไร่ละ 1000 นั่น ไร่ละ 1000 ในส่วนของที่ข้าวนาปัง เฉพาะข้าวนาปังเด้อ ฟ้าวไปขึ้นทะเบียนก่อนวันที่ 30 เมษาเด้ ถ้าหากว่าเลย 30 เมษาไปจะหมดสิทธิ์เด้อข้าวนาปัง พี่น้องเกษตรกรชาวนาปังเฮา อย่าลืมเด้อ ไปขึ้นทะเบียนก่อนวันที่ 30 เมษานี่เด้อ นี่อีกบ่กี่มื้อนี่เด้ อีก 10 กว่ามื้อนี่ อีกครึ่งเดือนนี่ วันที่ 30 เมษานี่ก็จะโดนตัดสิทธิ์แล้วเด้อ ฟ้าวไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรกันเด้อ ในส่วนของข้าวนาปังเนาะครับเนาะ ยกเว้นนาปี ปี 68/69 ที่จะมา คาดว่าเดือนพฤษภา พฤษภานี่ก็น่าจะได้ตรวจสอบในส่วนของเรื่องการขึ้นทะเบียนเกษตรกรปี 68/69 แล้วล่ะ ประมาณปลายๆ พฤษภานี่แหละเนาะครับเนาะ เพราะว่าปกติจะเป็นจั่งซั้น พฤษภา แล้วแต่พื้นที่คือกันเด้ แล้วแต่ผู้นำ แล้วแต่เกษตรบางอำเภอบางจังหวัดคือกันพี่น้อง จะบ่เฮ็ดแบบเสมอภาคกันไป บางหม่องก็ตรวจสอบเร็ว บางหม่องก็ให้ไปตรวจสอบ หรือว่าไปเซ็นรับรองการขึ้นทะเบียนเกษตรกรปี 68/69 เร็ว บางหม่องก็ช้าจั่งซี้เนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นอัปเดตสู่ปีสู่ปี ตัวนี้เพิ่นอัปเดตสู่ปีสู่ปี อ๋อ ก็ว่าไปเนาะครับเนาะ ในส่วนของที่ท่านนฤมลออกมาปกป้องชาวนาในครั้งนี้นี่ เฮ็ดให้เห็นต่างในส่วนของฮู้ว่าภายในเขาบู๊หมุนปานใดเนาะครับเนาะ แสดงว่าเวลาไอ้ชาวนาไปเรียกร้องกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย กระทรวงเกษตรกะนำเสนอไปยังเข้า ครม. จั่งซี้นี่ ก็อาจจะโดนตัดสิทธิ์ตัด หรือว่าตกหล่นไป หรือว่าโดนขัดขวางไว้เนี่ย เพราะว่าเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่น เท่าที่เพิ่นฟังการปราศรัยแล้ว มันน่าจะเป็นจั่งซั้น ตอนที่เพิ่นขึ้นเวทีเว้านี่เนาะครับเนาะ แบบในแฟ้มภาพแฟ้มข่าว น่าจะเป็นจั่งซั้น น่าจะโดนปัดตกแน่หยังแน่นั่นล่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็ขึ้นอยู่ว่าโครงการแต่ละโครงการนี่มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนกับเกษตรกรชาวนาเฮาเนาะครับเนาะ บางเทื่อนี่ออกโครงการมาไปปกป้องนายทุน บางเทื่อออกโครงการมาเพื่อที่จะหาเงินทอนก็มี โอ้ มันมีสารพัดรูปแบบนั่นล่ะ พ่อใหญ่กานต์ว่า จักจะเชื่อไผ ซ่อยเหลือเจ้าของดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นหลังสงกรานต์นี่เกษตรกรชาวนาข้าวนาปีส่วนใหญ่ก็จะเริ่มลงมือทำนาแล้วเด้ นาหว่าน นาหว่านปีนี้เตรียมดินดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ เตรียมดินดีๆ นะครับเนาะ การเตรียมดินนี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเตรียมดิน ไถไว้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ ตากแดด ตากฆ่าเชื้อโรคเชื้อราไว้ แล้วก็มีพวกฝุ่นมีหยัง หรือว่ามีปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดจั่งซี้ เดี๋ยวเอาไปหว่านไปโรย แล้วก็ค่อยเอาข้าวไปหว่านเนาะครับเนาะ ค่อยเอาข้าวไปหว่านแล้วก็ค่อยปั่นแน่ๆ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปในช่วงสงกรานต์นะครับเนาะ ก็สวัสดีวันสงกรานต์อีกรอบหนึ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ